ครับเดี๋ยวเราจะเอารถไปให้บี้เดอะสกาขี่แล้วนะครับ r1m นะครับ มาลงแดกเลยนะครับนี่ครับ เตรียมตัวนะครับ เจอกันนะครับวิ่งทำงานนะครับ เจอกันนะครับ r1m vs r1m นะครับ ไปแล้วครับ ยอดครับ มาแล้วครับ บี้เดอะสกากับอาร์ตพศุตม์นะครับ
อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนนะครับ
อาร์ตพศุตม์นะครับ
คุณบี้เดอะสกานะครับ ไปออกรถบิ๊กไบค์ครับ shutdown engine
มันไม่สมศักดิ์ศรี
ครับ บี้เดอะสกาจะต่อให้ครับโดยให้อาร์ตพศุตม์ใช้ยามาฮ่า r1m ครับบี้เดอะสกาจะไม่หลุดคอนเซ็ปต์ครับเขาเป็นพรีเซนเตอร์ยามาฮ่าฟินครับ
เขาจะใช้รถ
ยามาฮ่าฟิน ต้องประกาศว่าพระเอกหนุ่มสุดหล่อบี้เดอะสกาโอ้โห
พี่บี้บอกว่าพี่อาร์ต
ปั่นปั่นขิงหน่อยขิงหน่อย
พี่บี้
ฝากถึงพี่บี้อะฮะ ผมชอบผลงานพี่บี้มากเลยครับเออร้องเพลงเพราะมากเลย
<laughs> เอาแล้วครับ
ขิงคนละบี้
คนละบี้นะ
เอออันนั้นเป็นบี้เดอะสตาร์วะฮะเป็นบี้เดอะสตาร์
ชุดเขานี่แบบสุดจริงๆครับ
นะ แล้วเขามีวงวงนอกกันด้วยครับใครแพ้ต้องเดินกลับกรุงเทพครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผมก็จะทำเต็มที่ครับ
ขอบคุณนะครับมีอะไรจะบอกกับ เอฟ ซี ไหม
ทีก็ ขอบคุณมากที่มาเชียร์กันครับผม
ครับขอบคุณ โอเคขอบคุณมากเลยโอ้โห
ตื่นตื่นเต้นน่าจะตื่นเต้นแล้ว
นะ เสียงพูดชัดเจนมากอยู่ในหมวกกันน็อก เอฟ ซี พี่อาร์ตพศุตม์ครับขอเสียงหน่อยสาวๆหนุ่มโสดครับ เอาละนี่ละเอาละฮะ
ไม่เคย
ครั้งแรกในชีวิตที่ขี่ อาร์ วัน ครับ อ่าดูนะครับ
ไม่ชอบเกงใน
ตอนนี้นะครับแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
เนื่องจากว่ายามาฮ่าอาร์วัน
คิดว่าวันนี้ชนะไหมครับ
นี่เป็นรถคันเดียว ชาน่าเจริญศรีใช้ในการแข่งขันจริงเฉพาะ modify อย่างเดียว
ก็ หวังว่านะหวังว่าชนะแต่ก็โอเคอยู่เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่า
หนึ่งล้านบาทยังไม่รวมตัวรถนะครับ
เราเคยขี่แต่ตัวพัน
ฉะนั้นค่อยพี่ บินก็หายเลิก
อ๋อ
กับตัวหกห้าศูนย์ตัวร้อยห้าสิบที่เป็นคาร์ดเท้า
เลยครับนี่ เอาละครับพร้อมไหมครับพี่เดอะสกา
ค่อนข้างลำบากนิดนึง
โอ้โหไม่หลุดคอนเซ็ปต์ครับพี่อาร์ตพศุตม์ครับพร้อมไหมครับ
สู้ๆครับ
จะต้องขี่รุ่นนี้ในการแข่งขันครับกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะครับ
อย่ามาห้าฟินนะครับ
นี่นะ จากพันซีซีเหลือหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีครับ
ทางบี้เดอะสกานะครับ
โอ้โหเป็นไง ขี่ยามาฮ่าฟินเราให้ดู
นี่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครู ครูครูครู
เมื่อกี้นี้บี้เดอะสกาหรือเบิร์ดวันว่างๆครับ ลีลาการขี่เหมือนกันเลย ใจเย็นนะพี่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินโชว์ครับนี่ครับ
แรงมากครับยามาฮ่าฟิน
เอาแล้ว
เกาะชิดติดสนาม
พัสดุดูคนหล่อ
โอ้ควัน
เออแล้วเดินทางไม่เหมือนนักแข่งเลยโอ้โหเก่ง
อันนี้เป็นตัวจับเวลานะครับ
สี่ร้อยสองเมตรครับด้วยไฟ อี ที ครับ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ได้นำอยู่ครับ ดูสิอาร์ตพสุดได้นำเล็กน้อยครับอาร์ตพสุดได้นำเล็กน้อยบี้เดอะสกาไหลหมอบเข้าไปครับไหลหมอบเข้าไปครับไหลหมอบเข้าไปครับโอ้
โอ้ ย
เป็นอาร์ตพศุตม์นะครับที่กดเวลาที่ สิบเจ็ดจุดศูนย์แปดสอง
อ่า
ครับ
เดี๋ยวนะทีมงานมึงมีใครบอกพี่บี้ไหมว่าเขาเบรกตรงไหนพี่บี้รู้ไหม
ออกไม่ลอยนะไม่แน่เนาะ ออกลอยไปหน่อยเสียหลักไปหน่อย
ขี่ไป
โดดเลย
นู่นนะเดี๋ยวออกมาหน้าถนนนู่นเออทีมงานสกาไม่ได้บอกไหมว่า ไหน ไม่ได้บอกด้วย
เอาไม่ได้บอกด้วยว่าหยุดตรงไหน
ชิบหายแล้ว
ชิบหายกลับมาแล้วครับ
สกานะฮะ
ครับ
ออกตัวลอยไปหน่อยนะครับ
มาอย่างปลอดภัยนะครับกลับมาอย่างปลอดภัยนะฮะ
ยามาฮ่าฟินครับหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีรถทีมบี้เดอะสกาเป็นพรีเซนเตอร์
เจ็ดกับสิบเจ็ดโอ้โห
ประหยัดน้ำมัน
นิดเดียวเองนะครับ
ห้าปีไว้ก่อน
สิบเจ็ดจุดสี่สามสามกับสิบเจ็ดจุดศูนย์แปดสองนะครับ
ทีเดียว
อีกรอบครับ
ครับเขา แข่งยังไงครับรอบเดียวรู้เรื่องหรือไงฮะ
สองในสามครับ
สองในสามนะครับแข่งกันอีกรอบนะครับ
ครับ พี่แดงบอกว่าสองในสามเมื่อสักครู่นี้เขาลองครับ สองสองในสามใช่ไหมพี่แดง สองในสามนะครับ อี ที นะครับ อาร์ ที ครับเจ้าหน้าที่ไฟ อาร์ ที
ครับเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับ ไปแล้ว โอ้ เฮ้ยทำไมรถวิ่งไม่วิ่งอะ นำเลยครับอาสุด
นำเข้าไปคร ยาวครับทิ้งยาวเข้าไปครับ ทิ้งยาวเข้าไปแล้ว
โอ้โห
หกจุดเก้าแปดศูนย์
อ่า
สิบหกจุดเก้าแปดศูนย์นะครับ
บีเดสกานั้นสิบแปดจุดสามเจ็ดสองครับ
อย่าเรียกว่าชนะเลยครับให้เรียกว่าแดกแบบยกซดครับผม
สิบแปดจุดสามเจ็ดสองนะครับ
แดกหมดชามครับ
แบบหมดถ้วยหมดชามเลยครับผักรองจานก็ไม่เหลือ
คู่คู่นี้มันมากออกตัวช้านิดนึง
มะกรูดมะเขือก็ไม่มี
นี่เราสลับแท็กแล้วนะครับ รออย่างเดียวเลยนะครับ
นึกว่าเบิร์ดมาน้องว่าง
มีไฟฟาวนะครับทั้งคู่มีไฟฟาวนะครับเป็นไฟอาร์ทีนะ
ฉะนั้นแล้วระวังระวังด้วยนะครับ
เดี๋ยวลองบอกพี่ๆดูเผื่อดี
ออกมา
ไม่เป็นไรให้เขาขับไปเถอะ ครับ สูสีครับสูสีครับรอบนี้
บี้เดอะสกาดับไฟก่อนนะครับ
ขึ้นมาครับสูงนะครับ
ใครถึงก่อนนะครับ
ก่อนนะฮะ เอาแล้วครับ
สิบเจ็ดจุด
สอง
สองสิบเจ็ดสองแปดสามโอ้ยมีเดอะสกาครับโอ้ สุดยอดครับสุดยอด
มีรอบ
เฮ้ย
ขึ้นครับ
เอา
รอบนี้ชนะแล้วครับ
บี้เดอะสกากดเวลาไปที่ สิบเจ็ดจุดสองสามห้า
สุดยอดครับห่างกันเสี้ยวมิลลิวินาทีนะครับ
อะไรวะ
กลับมาตีเสมอมาลุ้นกันรอบที่สามครับ
มีรอบสามนะครับวันนี้
เฮ้ยใครบอกเดอะสกาแม่งหมูในอวยวะ
โอ้โห
เนี่ยจบแล้วเดี๋ยวอาร์ตพศุตม์ขี่ชนะบี้เดอะสกาอะไรวะ
เคสปอร์ตเข้าไปติวบี้เดอะสกาอีกครั้งครับ
มีการ train แล้วนะครับพี่เจี๊ยบติวบี้เดอะสกานะครับเอา
อยู่กับบี้เดอะสกาแล้วตอนนี้ มีไฟฟ้านะครับ รอบตัดสินครับ track A นั้น
ครับรอบตัดสินแล้วนะครับ
track B อาร์ตพศุตม์ครับ
อาร์ตพศุตม์กับบี้เดอะสกานะครับ ดีเว้ยออกดี ออกดีออกดี เฮ้ยออกดีเว้ย มีสูสีครับมีสูสี ดูนะครับเท่าไหร่แล้วครับ
ยังสูสีอยู่ครับอาร์ตพศุตม์เหมือนจะล้ำไปนิดๆครับอาร์ตพศุตม์ล้ำหรือเปล่าล้ำหรือเปล่าครับ
สิบเจ็ดจุดสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเอ้ยเอ้ยแม่งสุดยอดครับ สุดยอดครับเฮ้ยบี้ชนะแล้วเว้ย
โอ้เหลือเชื่อเลย
สุดยอด
โอ้ จากที่กลับ
โอ้ทีมงานดีใจกันใหญ่โอ้
แล้วกลับขึ้นมาเป็นต่อแล้วกลับมาตีเสมอครับแล้วชนะเลย
โอ้
สุดยอดครับยามาฮ่าฟินแรงจริงๆนะครับ
ในรอบที่สามเลยนะครับบี้เดอะสกาครับนี่คือเน็ตไอดอลนะครับ
คือคุณผู้ชมครับผมเคยดูและผมไม่เชื่อว่าผู้ชายคนนี้เขาจะมีเทพีแห่งชัยชนะอย่าง เขา สามารถแดกทั้งลูกน้องได้ทั้งออฟฟิศแต่วันนี้มันไม่ใช่ลูกน้องเขาที่จะมานั่งยอมแพ้เขานี่มันคือการแข่งขันระดับประเทศและตอนนี้ครับแชมป์บุรีรัมย์พันเมตร ออฟฟิศเดอะสกา
สุดยอดครับ
ยินดีด้วยครับเสียงปรบมือกับบี้เดอะสกาด้วยครับผม
เอ้ย ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้สุดจริงจริง
พี่บี้ครับพี่ครับผม
เป็นอะไรที่นะ
พี่ครับ ยัดเกียร์สองเกียร์สามไม่เข้าเห็นแล้วเกียร์สองเกียร์สามพี่ไหลเลยผมเสียดายแล้วเสียดายเสียดายถ้าผมอยู่นี่ผมช่วยน้ำลายทาแล้วอะไรยังไม่เข้าผมจะน้ำลายทาผมมีเจลพี่ เชียวอ่ะ อ่ะพี่อาร์ตครับ ครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์พี่บี้หน่อยครับพี่บี้ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับผมไม่คิดว่าเทพีแห่งชัยชนะจะตามพี่มาถึงบุรีรัมย์
ก่อนอื่นก็ดีใจนะครับพี่อาร์ตครับก็รู้อยู่แล้วนะครับพี่อาร์ตเขาก็แบบสายนี้อยู่แล้วแต่เราก็แบบมีความตื่นเต้นตั้งแต่คิดว่าจะได้มาแข่งนะครับก็พยายามซ้อมแล้วก็ ต้องขอบคุณอาจารย์
โอ้โห
อาจารย์เจี๊ยบ
คนอย่างนี้เลยครับ
ที่ให้คำแนะนำนะครับแล้วเราก็วันนี้ก็พยายามเต็มที่แล้วครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมแข่งกับผมด้วยครับ
ยินดีมากครับยินดีมากครับโอ้แล้ว คืออยากใช้คำว่าเชียร์ทุกคนในนี้ต่างพูดว่าพี่อาร์ตมาซ้อมตั้งแต่เมื่อวานนะครับโอ้โหพี่มาถึงพี่แข่งเลยแล้วพี่ชนะเลยได้อาจารย์นิ่งดีครับอาจารย์เทียบเทียบขวาพี่เทียบครับมอบรางวัลผู้ชนะเลิศครับบี้เดอะสกา
ยอดครับ
พี่อาร์ตครับถ่ายรูปคู่หน่อยครับอ่าโอเค ภาพแห่งความประทับใจครับกับเพื่อนคู่ซี้ อ่ายินดีด้วยครับ ถ้วยที่เรามอบให้
ครับน้ำใจนักกีฬานะครับ
การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชายเดี่ยวขี่คนเดียวชนะคนเดียว ไม่มีทีม อ่ายินดีด้วยครับเสียงปรบมือให้กับศิลปินนักแสดงสาวนะครับอาร์ต พศุตม์บี้เดอะสกา ยินดีด้วยครับ
โอ้ยเราแบกยี่สิบห้าโล
โอ้พี่เบากว่าด้วย
หนักยี่สิบห้าโลแบกยี่สิบห้าโล ผมแปดสิบ
พี่อาร์ตเสื้อพี่โคตรหนักเลย
แบกยี่สิบห้าโล
พี่เป็นไง รู้นะ เอออันนี้อันนี้รู้มีคอนเทนต์เป็นของตัวเองนะขายพี่
อาจารย์ครับขอบคุณครับวันนี้ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็วันนี้ก็ดีใจครับไม่คิดว่าจะได้รางวัลด้วยนะครับ ยอดเลย
ยินดีด้วยครับสุดยอด
ดีมากครับพี่พี่ขอบคุณครับยอดมากเลยพวกเราครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ยอด
อาจารย์สอนเก่งเลยนะเนี่ย
ได้อาจารย์ดีนะ